ทำไมลูซิเฟอร์ถึงแตะเราไม่ได้หลังจากเรากลับใจมาเชื่อพระคริสต์ เพราะว่าอำนาจการครอบครอง และฤทธานุภาพที่ลูซิเฟอร์มีอยู่เหนือเรา ที่ล่วงหล่นจากบัลลังก์นั้นไม่สามารถทำกิจได้อีกต่อไป เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเมื่อเราได้เปลี่ยนชื่อโดเมนแล้วเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์แล้ว แม้ว่าตัวของเรายังอยู่ที่บางกะปิยังอยู่ที่บางแคบางนาอยู่ แต่วิญญาณของเราเปลี่ยนปลายทางครับ destiny ตอนแรกจะไปโผล่ที่นรกตอนนี้พอมาเช็ค destiny ของวิญญาณแล้วดันไปโผล่ที่สวรรค์สถานกับพระเยซูคริสต์ แปลว่าพระเยซูเลยบอกว่าอย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แม้แต่กาย แปลว่ามารซาตานสามารถทำให้เรานั้นขัดสนยากจนทำให้เราพังพินาศได้แค่กายเท่านั้น แค่วัตถุรูปรสกลิ่นเสียงภายนอกเท่านั้นแต่มันไม่สามารถเปลี่ยนแผนการปลายทางของ routing destiny ฝ่ายวิญญาณตาม Google Map ของสวรรค์แล้ว ปลายทางวิญญาณของเรานั้นจะไปในสวรรค์สถาน แปลว่าพอวิญญาณของเราไปในสวรรค์สถานพออยู่ในมิติของวิญญาณวิญญาณดันไม่มีเวลา แปลว่าอะไรครับ ตอนนี้คุณนั่งอยู่เบื้องขวาในสวรรค์สถานกับพระเยซูคริสต์แล้ว มันสำเร็จแล้วในเวลาของพระเจ้า แม้ว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายแต่วันหนึ่งคุณตายจากโลกนี้ไปคุณเป็นขึ้นมาใหม่คุณนั่งอยู่เบื้องขวาพระเยซูคริสต์ในสวรรค์สถานตามพระคัมภีร์ แต่ในเวลาของพระเจ้าคุณนั่งอยู่แล้วมันสำเร็จแล้ว แปลว่าเมื่อมนุษย์วิญญาณของเรา ชนกับอำนาจของเทพผู้ทรงเป็นวิญญาณ ก่อนหน้านั้นมันชักนำเราได้ทั้งวิญญาณและทั้งเนื้อหนังและทั้งจิตใจและความคิด แต่เมื่อใดก็ตามที่เรากลับใจมาเชื่อพระคริสต์เราบังเกิดใหม่บัพติศมาในน้ำเมื่อไหร่ แม้ว่าร่างกายจะทรุดโทรมไปแต่จิตใจและวิญญาณของเรานั้นยังคงมีกำลังเพราะเราจะไปหาผู้ที่เรารักนิรันดร์กาล แปลว่าพอเรามีพื้นที่ในสวรรคสถานพระเจ้าให้เรานั่งอยู่เบื้องขวาบัลลังก์สูงสุดขององค์พระเยซูคริสต์ ผีจึงแตะเราไม่ได้และเมื่อเราสั่งผีจึงออกและเมื่อเรานั่งอยู่บนบัลลังก์ในฝ่ายวิญญาณเมื่อไหร่ เงินทองเลยวิ่งตามเราเราไม่ต้องวิ่งตามเงิน คุณได้รับการไถ่ในฝ่ายวิญญาณ คุณได้รับการไถ่ในฝ่ายร่างกายคุณจะไม่เจ็บไม่ป่วยและคุณได้รับการไถ่ในฝ่ายการอวยพรและการเงินการทองคริสเตียนที่รอไปสวรรค์แต่ยากจนเป็นหนี้คนอื่นไม่ได้มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์อย่างแท้จริง แต่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์คือชีวิตที่ครบและบริบูรณ์ทำให้บอกคนข้างๆครบและบริบูรณ์ เพราะอะไรอะครับ เพราะกายคุณอยู่แถวพระรามเก้าแต่จิตวิญญาณของคุณวิญญาณของคุณมีพื้นที่กับพระเจ้า บนบัลลังก์สวรรค์สูงสุด ในพระคัมภีร์หนึ่งโครินธ์บทที่หก พูดแม้กระทั่งว่าท่านไม่รู้หรือว่าผู้ชอบธรรมจะตัดสินพิพากษาแม้กระทั่งทูตสวรรค์ของพระเจ้า คุณรู้ไหมว่าวันที่ลูซิเฟอร์ถูกพิพากษา ผู้ชอบธรรมนั่งอยู่บนชั้นตรงนั้นกับพระเยซูคริสต์ผมไม่รู้ว่าสูงแค่ไหนผมไม่รู้มันหน้าตาเป็นยังไง แต่คุณนั้นจะพิพากษาแม้กระทั่งทูตสวรรค์แปลว่าแท้จริงแล้วในพื้นที่ของคุณบนโลกใบนี้คุณเป็นเหมือนกับของโลกก็จริงแต่แท้จริงแล้ววิญญาณคุณไม่ใช่ของโลกอีกต่อไป
ฮาเลลูยา
เพราะตัวตนที่แท้จริงของคุณนั้นคุณมีพื้นที่เป็นบัลลังก์อยู่เบื้องสูง แปลว่าถ้าคุณมีบัลลังก์อยู่เบื้องสูงคนที่นั่งบัลลังก์ต้องเป็นกษัตริย์ไหมครับ วิวรณ์บทที่หนึ่งข้อที่หกพระเจ้าเลยบอกว่าเราตั้งผู้ชอบธรรมแล้วเราไถ่ด้วยเลือดให้เป็นปุโรหิตเป็นคนกลางระหว่างคนไม่เชื่อกับพระเจ้าที่ที่รักเขา เราเลยต้องประกาศพาเขารับเชื่อต้องสร้างสาวกเป็นคริสเตียนไม่ได้อยู่เองนะครับต้องประกาศข่าวประเสริฐ แต่ในส่วนที่สองพระองค์บอกว่าเราเจ้าเป็นปุโรหิตและเป็นกษัตริย์เขาว่าเป็นกษัตริย์คืออะไรครับคุณไม่ขาดสิ่งดีใดๆคุณเอานิ้วชี้ว่าคุณจะได้สิ่งนี้และสิ่งนี้มันก็จะเกิดขึ้น ผมบอกว่าพระเจ้าลูกอยากให้คนจีนเนี่ยมากินร้านลูกบ้างแต่ลูกไม่มีเงินมาเปิดร้านในเซ็นทรัลเวิลด์พูดปุ๊บสวรรค์เคลื่อนตามผู้ที่ชี้และพูดพระเจ้าเอาคนบนนั้นมากินข้าวร้านผม